ไม่ได้ตอนนี้ศรัทธาแรงกล้า ผู้ชายเป็นศัตรูของพรหมจรรย์ เนี่ยไม่เอาแล้วไม่ต้องการเรื่องโลกโลกแล้วจะไปนิพพานแล้ว ไม่นานนะสามีก็ไปมีเมียน้อย มีเมียมากนั่นแหละไม่ใช่มีเมียน้อย คราวนี้คนที่อยากไปนิพพานไปไม่ได้แล้ว ไปไล่ตีกับเมียน้อย เนี่ยใจ มันไม่รู้ ว่าตัวเองมีหน้าที่อะไร มีหน้าที่ดูแลครอบครัวก็ต้องดูแล เมื่อมาทิ้งหน้าที่บอกว่าจะปฏิบัติเนี่ย ไม่จะไปไม่รอดนะ ไอ้ตรงที่อยากปฏิบัตินะมันเป็นศรัทธาบูบวาบ เป็นความศรัทธาที่บูบวาบวาบ เดี๋ยวก็ศรัทธาไม่นานก็เสื่อมอะไรเงี้ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นนะธรรมชาติของปุถุชน ศรัทธากลับกรอกเดี๋ยวก็ศรัทธาเดี๋ยวก็ไม่ศรัทธา งั้นในตอนศรัทธาขึ้นมาก็มาตั้งเงื่อนไขกับตัวเอง ตั้งเงื่อนไขกับคนอื่น เช่นห้ามมาคุยกับเรานะอะไรเงี้ยห้ามพูดนะอะไรเงี้ย ไม่ห้ามคนอื่น ในบ้านแทนที่จะสงบร่มเย็นกลายเป็นบ้านที่ร้อน ไม่มีความสุข สุดท้ายอยู่ไม่ได้ พวกเราจำไว้อย่างหนึ่งนะ เราต้องสร้างบ้านเราให้เย็นให้ได้ให้ร่มเย็น ข้างนอกร้อนมันเป็นเรื่องธรรมดาเราแก้ไม่ได้ แต่เข้าบ้านแล้วร่มเย็นนะ เราจะอยู่ได้ นะชีวิตเราจะอยู่ได้ถ้าเข้าบ้านแล้วก็ร้อนอีกอยู่ไม่ไหว คล้ายๆไม่มีที่ให้หลบภัยเลย งั้นเราเป็นฆราวาสนะเราก็ต้องรู้ อันแรกเรารู้วิธี ปฏิบัติ นะ แล้วเราก็ลงมือปฏิบัติไป มีปัญหาก็ค่อยแก้ไขไปด้วยสติด้วยปัญญา นะ หรือเจอครูบาอาจารย์ก็ถามอย่างเงี้ย แล้วก็รู้จักให้กำลังใจตัวเอง นะ ถ้าเราไม่มีเพื่อนร่วมทางที่ดีที่ให้กำลังใจเรา เราก็ต้องรู้จักให้กำลังใจตัวเอง พระพุทธเจ้าท่านไม่อยู่ให้เรามาให้กำลังใจเราแล้ว วิธีให้กำลังใจตัวเองหลวงพ่อก็เคยทำ หลายอย่าง บางช่วงการภาวนานะ มันดูไม่มีพัฒนาการใจมันท้อแท้ มันเบื่ออะไรเงี้ย มันก็มีไม่ใช่ไม่มีนะไม่ใช่ผู้วิเศษอะไรมา ก็ปุถุชนเหมือนพวกเราอย่างเงี้ยบางที ขยันภาวนาบางทีภาวนาไปช่วงหนึ่งแล้วไม่มีผลอะไรใจก็ท้อแท้ แต่หลวงพ่อมีวินัยนะถึงจะท้อแท้ยังไงทุกวันต้องปฏิบัติ ไม่เลิก ตัวเนี้ย เป็นวินัยในตัวเองเป็นเรื่องสำคัญนะ แล้วถึงเวลาหลวงพ่อก็ออกไปกราบครูบาอาจารย์ ทุกเดือนจะขึ้นไปโคราช ใกล้หน่อย ไปกราบหลวงพ่อพุธนั่งรถไป3 ชั่วโมงไปกราบท่านนั่งรถ3 ชั่วโมงกลับวันเดียวได้ ครูบาอาจารย์ที่อยู่ไกลกว่านั้นต้องมีเวลา มากๆหน่อยถึงจะไปได้เดินทางไปทั้งคืนนะ บางทีเข้าพบท่านไม่ทันเวลา ผู้เฒ่ามีเวลาให้เข้าพบจำกัด แล้วเรากำลังเหนื่อยมากๆทีเข้าไปถึงท่านก็ไม่สอน เราเหนื่อยเกินไปไม่พร้อมที่จะเรียนธรรมะ ก็เลยต้องใช้เวลา นี่พอ เราจะไปหาครูบาอาจารย์นะ ใจที่กำลังเฉื่อยใจที่กำลังท้อแท้นะมันจะค่อยๆลุกขึ้นสู้ นะ ใจมันจะลุกขึ้นสู้ อย่างพวกเราเนี่ยอยู่กับโลกนานๆแล้วก็เฉยๆพอคิดจะมาวัด มาเห็นหน้าหลวงพ่ออะไรเนี่ย เห็นหน้าหลวงพ่อยังไม่เท่าไหร่นะกลัวหลวงพ่อเห็นหน้าเนี่ยแหละ นะ ไม่ใช่ใจมันจะเริ่มขยันขันแข็งในการภาวนา หลวงพ่อเมื่อก่อนก็ใช้อย่างนี้แหละ ถึงเวลาก็ไปกราบครูบาอาจารย์ ช่วงไหนจิตใจเราดีมีการบ้านไปส่งเรา